ถอยไปนิดนึงครับจีนเองเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าวันหนึ่งประชากรตัวเองต้องการใช้รถเยอะแยะมากมายมหาศาลครับก้าวแรกเลยจีนไม่มีความรู้ตอนนั้นนะฮะย้อนกลับไปยุคเติ้งเสี่ยวผิงประมาณสักปี 78 เป็นต้นมาจีนก็บอกเอางี้ เอาเฮ้ยทุกคนบริษัทรถต่างชาติอยากขายรถในจีนไหมเข้ามาที่เมืองจีนแล้วก็ทำเป็น joint venture ครับบริษัทต่างชาติข้างหนึ่งบริษัทจีนข้างหนึ่งก็จะเห็นว่ามีบริษัทจีนเยอะแยะเลยจากนั้นครับบริษัทจีนพวกนี้เองครับเริ่มต้นพัฒนารถของตัวเองแต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับโอลิมปิก 2008 เนี่ยเขาโผล่มาช่วงนั้นจีนโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับเรื่องของมลภาวะจีนเองก็บอกเอางี้แล้วกันวะเราลองเปลี่ยนดูพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า EV โดยใช้ครั้งแรกเนี่ยใช้กับแท็กซี่ครับ ทำไปทำมาจีนเริ่มต้นมองแล้วถ้าเกิดเราทำรถสันดาปเนี่ยแล้วชาติไหนวะจะสามารถที่จะชนะญี่ปุ่นชาติไหนจะสามารถที่จะเทียบเคียงยุโรปชาติไหนจะสามารถ แข่งขันเป็นระดับโลกได้คิดแบบนี้เปลี่ยนเกมแล้วกันเราลองถ้าเราพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าไปเลยเพราะก็ล้อไปกับจังหวะโลกถูกไหมครับโลกต้องการ รถยนต์ที่มีพลังงานใหม่เป็นพลังงานสีเขียวถ้าเกิดว่าเราทำแบตเตอรี่ได้มันก็ดีนี่ ถ้าท่านมองย้อนกลับไปปี 2008 อ่ะมันบางคนก็บอกดูตลกเนาะรถจะทำเป็นเหมือนรถกอล์ฟหมดเลยเหรอหลายคนบอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ที่สุดครับพอจีนมีการพัฒนาแบตเตอรี่ขึ้นมาเยอะๆ <coughs> มีความจุเยอะๆมี driving range คือเสียบครั้งหนึ่งนะสามารถวิ่งได้ยาวๆระยะเวลาในการชาร์จมันต่ำลงมันก็ดีนี่นามันไม่ใช่แค่นั้นสิครับคิดปั๊บสไตล์จีนเลยครับ ถ้าทำแล้วเหมือนคนอื่นแล้วไม่ก้าวข้ามเราก็ไม่ทำเริ่มต้นคิดบริษัทจีนที่มีโน้ตฮาวจากการที่เป็น partner กับบริษัทอื่นเริ่มทำแบรนด์ตัวเองเริ่มผลิตรถไฟฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งจุดเลยครับประมาณสักปี 2012 จีนมองละ ยานยนต์ไฟฟ้าแบรนด์กำลังดัง tesla ไงครับก็เลยชวนเขามาเปิดโรงงานที่ประเทศจีนอีลอน มัสก์ก็มาครับไปเปิดที่เซี่ยงไฮ้ ด้วยตรงนั้นเองครับจีนเองมีระบบนิเวศความพร้อมความตั้งใจก็เลยกลายเป็นเริ่มต้นผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจากเริ่มต้นใครเห็นก็มอง โอ้ยชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้100 กว่ากิโลเมตรไปไปมาพัฒนาเยอะมากครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นพลังงานที่หลายคนเนี่ยละสายตาไปไม่ได้ก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดแล้วครับของยานยนต์จีนที่ทำไมเนี่ยตอนนี้กลายไปเป็นผู้นำของยานยนต์ไฟฟ้าโลกคำว่าผู้นำแปลว่าอะไรครับถ้าในแง่ยอดขายรถบางคนบอก Tesla byd แซงเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับนอกเหนือไปจากนี้ยังมีแบรนด์อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็รู้ว่า เริ่มต้นช่วงที่ทำประมาณสักเกือบ10 ปีก่อนหน้านั้นมีจุดอะไรที่ต้องเติมให้ดี ก็เริ่มต้นละดีไซน์เป็นยังไง exterior design เป็นยังไง ก็เลยกลายเป็นตีตลาดโลกขึ้นมา เพราะสิ่งที่คนคิดคือ 1. พลังงานใหม่ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อย 2 ครับ แทนที่จะต้องมีการเติมน้ำมันเยอะๆ นับแต่นี้ครับ ประหยัดค่าน้ำมัน ใช้ระบบไฟฟ้าแทนที่ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ หรือเรียกว่าเป็นรุ่งอรุณใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าจีนก็ว่าได้ครับ มันก็เป็นเหมือนทั่วโลกครับ ก็คือทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มต้นมีการใช้สัดส่วนนะครับของยานยนต์ที่เป็นสันดาปภายในน้อยลง อันนี้ด้วยสาเหตุที่ว่า ภาวะโลกร้อนต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องภาวะโลกร้อนเองจริงเนี่ยคนที่คิดคือฝรั่งนะครับแต่กลายเป็นว่าในแง่ยานยนต์แล้วเนี่ยจีนพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นสัดส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าในตลาดต่างๆ จะปรับตัวขึ้น บางตลาดที่มีสัดส่วนเยอะที่สุดเลย อันนี้คือนอร์เวย์ครับเพราะเป็นประเทศที่ไม่มีบริษัทผลิตรถยนต์เลย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำคันใหม่เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าได้เลยในยุโรปหลายๆประเทศครับ อีกหนึ่งประเทศไม่มีอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ เนเธอร์แลนด์สนี้ปรับขึ้นไปเยอะละ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าหากว่าเรามองประเทศอื่นๆเองเนี่ยมีช่องว่างในการที่จะเพิ่มสัดส่วนของยานยนต์พลังงานใหม่คำว่าพลังงานใหม่คงไม่ใช่แค่ EV นะครับ แต่อาจจะหมายถึงไฮบริดเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้นเพื่อเป็นการร่วมกันในการลดก๊าซเรือนกระจกด้วย เทรนด์เองคงไม่ถอยหลังครับ เทรนด์คงจะมีการปรับขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีปัจจัยความไม่แน่นอน ก็คือนโยบาย ในเรื่องของการเก็บภาษีเพิ่มเติมของยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน และอีกหลายๆประเทศในการนำยานยนต์ไฟฟ้าเข้าไปสู่สหรัฐอเมริกาครับ นี้พูดยากนะครับแล้วแต่รสนิยมคนเลย บางคนพูดว่าไฟฟ้าเองเนี่ยตัวเองอาจจะยังไม่คุ้นชินที่อาจจะต้องมีการขับระยะยาวเนาะยังไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ยไปชาร์จที่ไหน บางคนก็เลยมองว่าไฮบริดสิ work เพราะไฮบริดก็มีความหมายว่ายังคงที่จะใช้ยานยนต์สันดาปภายในที่คุ้นเคย ขณะเดียวกันก็จะมีไฟฟ้าเป็นตัวช่วย แต่ไฮบริดเองครับก็คงเหมือนกับหลายๆแบบเลย ก็คือต้องคิดนะครับว่าไฮบริดเองมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน บางทีก็คือจะทำงานคู่กัน บางทีก็จะใช้ตัวไฟฟ้านำและบางทีเครื่องยนต์ที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่เอาไปหมุนล้อนะครับ เครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยที่เรียกว่า engine ไม่ได้ไปหมุนล้อนะครับ แต่เป็นการเติมน้ำมันเข้าไปเพื่อปั่นไฟ และส่งไปให้กับตัวมอเตอร์ เพราะฉะนั้นคำว่าไฮบริดมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันครับ ก็แล้วแต่ว่ารสนิยมของเราเนี่ยเราเลือกที่จะใช้แบบไหน บางคนบอกคุ้นชินกับ น้ำมัน engine ICE internal combustion engine บางคนบอกไม่ผมอยากเปลี่ยนไปเลย แล้วแต่รสนิยมของคนเลยครับว่าพฤติกรรมการใช้ ของแต่ละคนเป็นยังไง เราคิดว่าแบบไหนเหมาะ เราชอบแบรนด์ไหน เขามีตัวแทนจำหน่าย เขามีศูนย์บริการไหม เราชอบแบบไหนไปแบบนั้นครับ ไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าต้องเลือกแบบใดแบบหนึ่ง เพราะการเลือกรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ย มีปัจจัยประกอบหลายอย่างด้วยกันนะครับ เอาหลักการข้อแรกนะครับว่า รถยนต์ทุกยี่ห้อพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาใช้วิศวกรเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับมันมีความดีครับแต่ว่าโจทย์ที่เรามีคือแบบไหนบางคนซื้อรถมา1คันเนี่ยเราใช้ไปเนี่ยหลายปีนะครับถ้าเป็น life cycle ก็7ปีบางคนบอกว่าเราต้องการ dealer ที่เราไว้วางใจต้องการ dealer ที่เราชอบ dealer ที่เรารู้จักตอนนี้เขาผันตัวจากเดิมขายรถสันดาปภายในมาขายรถนี้เราชอบเขาอยู่เราก็ไปอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นไม่สามารถตอบได้ในเชิงเทคนิคนะครับว่าอะไรดีกว่าอะไรเพราะแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกันไปครับ หลายคนตอนแรกมีความห่วงใยนะครับเพราะอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ดูแลยากเสมอครับแต่พอผ่านมาเราจะพบนะครับว่าตัวเวลาเมื่อผ่านไปช่างฝีมือในการซ่อมดีขึ้นถูก train ดีขึ้นคุ้นชินกับเทคโนโลยีใหม่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยโดยธรรมชาติมันต้องดีขึ้นครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่มีอะไรที่มันจะแย่ลงนะครับพอคนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นก็จะสามารถทำให้อุ่นใจได้มากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของไฮบริดที่หลากหลายแบบด้วยกันแต่ก็มีความหมายว่าการ train ช่างเทคนิคเขา train ให้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาน่าจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะฮะ คงลงไม่ได้ง่ายๆหรอกครับโดยธรรมชาติของเขาก็ราคารถเขาคำนวณมาแล้วครับว่ามันต้อง sustain เพราะว่าการที่มันจะลงมาง่ายๆก็จะส่งผลกระทบต่อตัวตลาดมากๆนะครับคงจะจำกันได้ว่ามีบางช่วงที่มีการปรับตัวลดราคาเยอะสิ่งแบบนั้นเนี่ยค่ายรถพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สร้างความยั่งยืนคนก็จะคิดตลอดเวลาว่ารอแล้วก็ซื้อในอนาคตรอแล้วก็ซื้อในอนาคตตอนนี้เนี่ยถือว่าราคาถือว่าเบาลงมาเยอะแล้วครับเพราะว่าภาษีนำเข้าภาษีสรรพสามิตของรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันสูงทั้งคู่ภาษีหมายถึงว่ารถยนต์จากจีนนะครับเพราะฉะนั้นตัวราคาถือว่าค่อนข้างจะสมเหตุสมผลในเวลานี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีแต่น่าจะปรับไปตามกระไดอันนี้คือโดยธรรมชาติของตัวกลไกราคาน่าจะเป็นแบบนั้นครับ ข้อแรกครับอุตสาหกรรมยานยนต์น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองไม่มีแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์เลยเป็นต่างชาติหมดเลยเรื่องของภาษาต่างประเทศเรื่องการทำงานกับคนต่างชาติเรื่องการที่จะเปิดรับวิธีการทำงานกับคนต่างประเทศนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีมาตรฐานที่เข้มงวดมากๆบางคนบอกโอ้โหทำงานแล้วโคตรเครียดเลย เตรียมเอาไว้เลยครับภาษาที่ดีวัฒนธรรมการทำงานที่เปิดกว้างพร้อมที่จะเรียนรู้ บางคนบอกว่าแล้วเรื่องเทคนิคล่ะพูดยากครับเฮียอยู่วงการนี้มาพักหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า เรื่องของวิทยาการหรือแม้ทั้งตัวบทกฎหมายเรื่องมาตรฐานไอเสียมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดครับ เมื่อเราเรียนเสร็จปั๊บเราเข้าไปความรู้ที่เราเรียนมาหมดอายุไปแล้ว เราเริ่มต้นเข้าไปที่ใหม่ครับ ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ความสามารถในการปรับตัวสิ่งนั้นสำคัญที่สุดครับ อันดับที่1ครับยังไม่ต้องพิจารณาตัวรถนะครับพิจารณาตัวเราก่อนว่าเราชอบอะไรเราเหมาะกับแบบไหนถ้าบางทีเราขับแล้วเนี่ยเราคิดเยอะ ทั้งที่เราใช้ในเมือง range ในการชาร์จในการขับแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเราก็ดูอันนี้เหมาะไหมถ้าเกิดว่าบางครั้งเราขับข้ามพื้นที่บ่อยๆแล้วเรากลัวเรื่องสถานีชาร์จก็อาจจะถามว่าไฮบริดเหมาะไหม ถ้าเกิดว่าบางครั้งเราต้องการประหยัดน้ำมันเป็นหลักเลยแล้วเราบอกว่าใช้ไฟฟ้า ตัวเราเองการวางแผนในเรื่องของตัวชาร์จการชาร์จที่บ้านเป็นอย่างไรเหมาะไหมเริ่มต้นถามที่ตัวเองก่อนครับเอาตัวรถ บวกกับความต้องการตัวเองแล้วดูว่าเราเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนครับ